ช่วงเรื่องจริงที่ควรรู้กับโรงพยาบาลเอกชน
มานั่งอยู่ที่โซฟาเนี่ยก็ดูข่าวดูอะไรไปวันนี้มันง่วงเร็วหน่อยดูไปดูมาเลยหลับเฉยๆ ลุงฝันว่ามีคนพาไปอุ้ยสว่างมากเลยไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ ได้ยินเสียงมึงมากันทำไมแต่เราไม่เห็นตัวเห็นตนพูดดังก้องอยู่ในรูหูเลย
น้อยเป็นอะไร พ่อเป็นอะไรเนี่ยไม่หายใจเร็วเร็วเร็ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปีที่แล้ว เป็นนาทีชีวิตของคุณธีระฤทธิ์แก้ว วัย 62 ปี เมื่อคุณธีระเกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน โดยที่ร่างกายไม่แสดงอาการหรือสัญญาณเตือนใดๆมาก่อนเลย
วันนั้นก็อยู่บ้านปกติก็นอนเล่นอะไรเงี้ยพอดีออกไปซื้อของเห็นแกนอนอยู่หัวแกก็เอียงๆหน่อยก็คิดว่าแกหลับแล้วทำไมแกหลับเร็วแต่ก็ไม่ได้เรียกหรอก
ย้อนกลับไปวันเกิดเหตุ คุณธีระอยู่บ้านกับสมาชิกในครอบครัว ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ จนกระทั่งช่วงเวลา 10 โมงเช้าโดยประมาณ ขณะที่คุณธีระนั่งทานข้าวไปด้วย ดูทีวีไปด้วย ซึ่งเป็นที่ประจำของเขา หลังจากทานข้าวจนอิ่ม จู่ๆก็รู้สึกง่วงขึ้นมาจึงงีบหลับไป ทุกอย่างเป็นไปเหมือนปกติ แต่ในความปกตินี้กลับกลายเป็นเหตุที่ไม่คาดคิด
ไม่ถึง20นาทีกลับเข้ามาก็มาเดินผ่านแกนอนพอดีไปเหยียบฉี่แกแหละคิดว่าน้ำหกก็เลยไปเขย่าตัวแกว่าน้ำอะไรนองแกก็ไม่รู้สึกแล้ว
หลังจากที่ภรรยาสังเกตเห็นว่าคุณธีระปัสสาวะราด อีกทั้งเมื่อพยายามปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น จึงตะโกนบอกให้ลูกโทรแจ้งสายด่วน 1669
เรียกรถพยาบาลมา รู้สึกตัวดิ เขย่าอยู่แป๊บแกก็รู้สึกเด้งขึ้นมาเฮ้อเหมือนแบบแกทุรนทุรายแกก็ฮืดฮืดขึ้นมาอีก3ฮืดแล้วแกก็ไปเลยชีพจรอะไรไม่มีหายใจแล้วก็เลยให้ลูกเรียก1669
EKG เป็นอะซิโตลีนนะคะ เริ่มสตาร์ท CPR เลย คนขับรถขอเร็วๆหน่อยนะคะ CPR ไปเรื่อยๆ อย่าหยุด CPR นะคะ คนไข้อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วนะคะ โหลดน้ำเกลือ P4 ไปก่อนนะคะ 0.9 คนขับคะตอนนี้คนไข้อาการหนัก
ผู้รายงานเนี่ยบอกว่ามีคนไข้เนี่ยเรียกว่าหัวใจหยุดเต้นขณะที่อยู่บนรถ ambulance แล้วก็ปั๊มหัวใจมาจนถึงโรงพยาบาลจนท่านเริ่มมีสัญญาณชีพตอนที่มาโรงพยาบาล แต่สัญญาณชีพเนี่ยก็อ่อนมาก
โอเคจังหวะครับคุณบีแท็กเตรียมตัวช็อกครับ ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย ช็อก
ตอนนั้นคิดว่าเราได้ยินช็อตอีกทีไหมเอาอีกทีได้ยินหมอช็อตอีกที สะดุ้งเพือกมาแล้วชีพจรมาแล้วเสียงหมอเฮ้นะ ลุงฟื้นแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณธีระหมดสติเกิดจากภาวะหัวใจโตภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบและตันที่แฝงอยู่
อยากให้ดูเอ็กซเรย์นะฮะ อันนี้คือเอ็กซเรย์ของคนปกติ แต่ว่าในกรณีของคุณพีระเนี่ยนะเราจะเห็นว่ามีขนาดที่โตขึ้นอย่างชัดเจน คนไข้เนี่ยมีภาวะของหัวใจโตรุนแรง ร่วมกับภาวะของน้ำท่วมปอด ร่วมกับภาวะช็อกของหัวใจ สาเหตุที่กระตุ้นให้เขาหยุดเต้นคราวนี้คือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจตาย ก็คือต้องเข้าไปขยายเส้นเลือดหัวใจที่ตีบทำบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวดพยุงไว้นะคะในเดียวกันเนี่ยเราก็ใส่เครื่องพยุงหัวใจที่ช่วยให้หัวใจเนี่ยมีการบีบแล้วก็คลายตัวได้สะดวกขึ้น แต่เนื่องจากว่ามีโรคเดิมโรคใหม่ผสมกัน ระยะเวลาที่รักษาดูแลในห้อง ICU เนี่ยก็ค่อนข้างยาวนานประมาณ 9 วัน
คุณธีระประสบปัญหาโรครุมเร้ามานานนับ10 ปีรักษาโรคตับแข็งมานานกว่า10 ปีในระหว่างนั้นก็ตรวจพบโรคความดันโลหิตสูงและพบตาเป็นต้อหินแล้วก็มาเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในครั้งนี้
เท่าที่ดูประเมินเนี่ยคนไข้มีอุปนิสัยที่ดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณสูงเป็นเวลานานๆมีการสูบบุหรี่ร่วมด้วยซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เส้นเลือดตีบเพราะนั้นทุนเดิมของเขาเนี่ยหัวใจเขาบีบอ่อนอยู่แล้วประกอบกับที่เขามีโรคเข้าไปซ้ำเติมคือกล้ามเนื้อหัวใจตายจากเส้นเลือดอุดตันเฉียบพลันเนี่ยก็เลยทำให้เกิดภาวะช็อก
นับว่าโชคดีที่คุณธีระผ่านนาทีชีวิตนี้มาได้ แต่เหตุการณ์วันนั้นทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่าหากภรรยาเขาไม่เห็นถึงความผิดปกติขณะเขาหลับหรือหากรถฉุกเฉินมาช้ากว่านั้นเพียงเสี้ยววินาที เขาอาจไม่โชคดีกลับมาอยู่กับครอบครัวอย่างทุกวันนี้
อย่างคุณธีระนี่อาจจะเป็นในหลาย ๆ เคสที่นอนแล้วก็เสียชีวิตไปเลยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ที่เราเคยได้ยินข่าวกันบ่อยๆว่าเห็นคนไข้เข้าไปนอนตอนหัวค่ำนะฮะแล้วก็เช้ามาญาติไปพบว่าคนไข้เสียชีวิตไปแล้วพบได้บ่อยๆอย่างของกรณีของคุณวิระเนี่ยคล้ายๆกับคนที่เป็นเบาหวานและไม่มีการเจ็บหน้าอกหรือบางคนก็มีภาวะของปลายประสาทอักเสบจากการที่สูงวัยดื่มเหล้าหนักๆและทำให้อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยอาจจะไม่พบอาจจะมีอาการแค่รู้สึกว่าเหนื่อยๆแน่นๆและคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรนอนสักพักก็จะดีขึ้นในกรณีของคุณธีระนี่ก็คงเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะขึ้นมาเฉียบพลันจากการที่มีเส้นเลือดตีบเข้าสู่ภาวะของหัวใจหยุดเต้นเนี่ยถ้าเกิดภรรยาคนไข้ไม่ได้ไปเจอคนไข้ตอนนั้นเนี่ยการนอนครั้งนั้นเนี่ย อาจจะเป็นการนอนครั้งสุดท้ายก็ได้
เรื่องที่จะพูดถึงต่อไปนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ คุณธีระพูดให้ฟังว่าในภาวะวิกฤตที่เขาเผชิญนอกจากการได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของการดูแลชีวิตแล้วในอีกแง่มุมเขาได้ไปพบเจอกับบางสิ่งที่อธิบายได้ยากซึ่งจะให้เรียกว่านิมิตความทรงจำหรือความฝันตัวเองก็ให้คำนิยามมันไม่ได้
มีคนพาไปอุ้ยสว่างมากเลยไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ ได้ยินเสียงมึงมากันทำไม มันไม่ใช่ที่เที่ยวนะเว้ยมึง เอามันกลับบ้านไปซะแต่เราไม่เห็นตัวเห็นตนได้ยินแต่เสียงใหญ่ๆ พูดดังก้องอยู่ในรูหูเนี่ย สะดุ้งตื่นแล้วตอนที่เขาเอาไฟช็อตเนี่ย
แม้จะมีหลายทฤษฎีถูกนำเสนอเพื่อใช้อธิบายประสบการณ์ใกล้ตาย แต่การไปถึงจุดที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงนั้นยังคงเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก
บ่อยครั้งที่คนไข้ที่ผ่านวิกฤตจากการปั๊มหัวใจแล้วฟื้นเขาจะมาเล่าให้เราฟังว่าเขาไปพบอะไรมาบ้างนะครับซึ่งผมมองว่าความเชื่อเหล่านี้ถ้ามันเป็นความเชื่อที่ทำให้เราไม่ประมาทความไม่ประมาทในทางโลกก็คือการที่เราดูแลสุขภาพตรวจเช็คร่างกายควบคุมอาหารการงดเหล้างดบุหรี่แต่ความไม่ประมาทในทางธรรมเนี่ยก็คือเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมแล้วก็อยู่ในศีลธรรมอันดีความเชื่อเหล่านี้ถ้าเรานำมาใช้ประโยชน์มันช่วยให้ชีวิตเราปลอดภัยได้มากจริงๆครับ
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบหากเป็นแล้วรู้ตัวช้าอาจส่งผลร้ายแรงถึงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมและรับมือด้วยการหมั่นตรวจสุขภาพจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการลดความเสี่ยงการเป็นโรคร้ายต่างๆได้ครับ